อรุณสวัสดิ์เช้าวันอังคารครับทุกคน วันนี้นุกต้ม ต้มเครื่องในกับผักกาดดองครับ นี่ต้มเครื่องในเปื่อยๆ มาอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับทุกคน ใส่บาตรด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ เข้ามา เป็นกำลังใจเข้ามาอนุโมทนาสาธุด้วยกันกับนุกทุกทุกวัน นุกไม่เคยได้ไลฟ์สดเลยครับ <laughs> ไม่มีเวลามีโทรศัพท์เครื่องเดียวมันเวลาไลฟ์มันจะดับบ่อยนุกก็เลยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างจนกว่าจะครบชั่วโมงช่องของนุยังสร้างรายได้ไม่ได้นะครับทุกคนบอกนุบอกไว้ ตรงนี้ที่มี หลายๆคนมาถามว่าสร้างรายได้ได้ยังยังเลยครับ อืมบรรยากาศเช้าๆ มีหมูย่างด้วยจ้า